วันนี้ไปเดินตลาด พระมานะครับ ได้สมเด็จองค์นี้มานะครับ เพื่อนๆว่าที่ไหนครับ นี่คือ หลวงปู่ปั้นนะครับ ได้มา หลวงปู่ปั้นเป็นศิษย์ของ สมเด็จโตนะครับ ซึ่งพระองค์นี้ ได้มาในราคา พระบ้านนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ อย่างนี้เลยครับ ก็สวยนะครับสวยพอได้นะครับ นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ปีพศ สองพัน สี่ร้อยกว่าๆนะครับพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆนะครับ สวยนะครับ อันนี้ผมเช่ามานะครับอันนี้ผมเช่ามา ในราคา ถูกนะครับผมได้มา องค์นี้สามร้อยครับผมเช่ามาองค์นี้สามร้อย นะครับ เนื้อนี้ ถือว่าแห้ง ครับเจอกัน อี พี หน้าครับ